สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุกหกล้อ กระบะล่องนะครับ มีกระบะยาว ในคลิปนี้ก็มีรถทั้งหมดสามคันนะครับมีกระบะยาวอยู่ที่ เจ็ดเมตรยี่สิบ สองคันนะครับหกเมตรห้าสิบ หนึ่งคันนะครับ คันที่อยู่หน้ากล้องนี้ก็ตอนนี้ก็ตัวนี้ก็เป็น ฮีโน่หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับเบรกชิฟฟี่พวงมาลัย power ราคา สามแสนหกหมื่น บาทนะครับกระบะยาวกันอยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ คัสซีใหญ่นะครับเท่ากับ เอฟ เอฟ สาม เอช นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับ ส่วนอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ที่คุณลูกค้าเห็นว่ามันขาดขาดเกินเกินอยู่นั้นยังไม่ทันได้ตกแต่งใส่นะครับเบาะก็หุ้มให้ใหม่นะครับ ราคาประกาศขายก็อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ กระบะยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ สนใจก็โทรกันเข้ามานะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ คันที่สองครับคันนี้ราคา หกแสนแปดหมื่น นะครับฮีโน่เมกานะครับ ตัวนี้กระบะยาวกันอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับเป็นกระบะเหล็กพื้นเหล็กนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับก็ คงไม่ได้ประกาศเครื่องยนต์นะครับแต่ก็เป็นฮีโน่เมกาตัวแท้นะครับรถห้างนะครับแต่หัวไม่มีแคปนะครับ แต่เครื่องยนต์นี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะไม่ได้เห็นหน้าเล่มนะครับก็เลยไม่กล้าประกาศให้คุณลูกค้าได้ทราบนะครับแต่ก็ประมาณร้อยกว่าแรงนะครับ เป็นหัวแบบไม่มีแคปกระบะยาวหกเมตรห้าสิบนะครับเป็นรถห้างฮีโน่เมกา หัวเดิมนะครับ ก็เก็บงานกันใหม่ทั้งคันนะครับสภาพพร้อมใช้ สภาพยางก็โอเคอยู่นะครับยางก็โดยรวมก็สภาพก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพยางก็ยังใช้งานได้อีกนานนะครับ อันนี้ต้องประกาศให้คุณลูกค้าทราบนะครับเป็นรถมือสองนะครับแต่เป็นรถห้างนะครับไม่ใช่รถประกอบครับ ลูกค้าสนใจอยากจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สนใจตัวไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นรถห้างกระบะยาวหกเมตรห้าสิบ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น นะครับตัวนี้กระบะยาวหกเมตรห้าสิบหัวไม่มีแคปนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ ไปต่อกันที่คันที่สามนะครับ คันนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับกระบะยาวเจ็ดเมตรยี่สิบ ฮีโน่ เจ โอ แปด ซี ครับหกสูบนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ กระบะยาวก็อยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ ลูกค้าสนใจจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สนใจก็ add ไลน์กันเข้ามาครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับ ภายในหัวเก๋งก็เฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับ สภาพเดิมนะครับ เป็นรถห้าง กระบะเหล็กพื้นเหล็กนะครับ ยาวกันอยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบครับ ฮีโน่เมการถห้างนะครับ ใช้เงินดาวไม่เยอะ ไม่ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ก็ประมาณแสนกว่าบาทไม่เกินสองแสนนะครับ แต่ละคันนะครับ เป็นกระบะเหล็กนะครับ ยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูกันได้ชมกันนะครับ ครั้งเดียวสามคันนะครับ เพราะรถจอดอยู่ในที่เดียวกันนะครับ นี่เลยครับสองคันนี้คันที่สองครับ ฮีโน่เมกาหกเมตรห้าสิบกระบะความยาวหัวไม่มีแคปนะครับ ตัวนี้สี่สูบนะครับ ราคาก็ หกแสนแปดหมื่น นะครับ ตัวนั้น นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่ส่องอยู่นี่ราคา สามแสน กว่าบาทนะครับ ก็จำไม่ได้นะครับ สามแสน เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณลูกค้าชมวิดีโอตั้งแต่ต้นก็น่าจะทราบอยู่นะครับ พอมีราคาขึ้นอยู่นะครับ สามแสน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ สามแสนหกหมื่น นะครับ ถ้าจำไม่ผิดกระบะเหล็กยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับ เบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power นะครับ คัสซีใหญ่ยาวตลอดครับ ช่วงล่างใหญ่ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้าครับ เป็นหัวไฮเทคแล้วนะครับ นี่แหละครับชุดเบรกทิฟฟี่นะครับ คัสซีสวยนะครับ คัสซีใหญ่ยาวสวยนะครับ กระบะยาวเจ็ดเมตรยี่สิบ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงแรงม้านะครับ นี่นะครับ ก็มีอุปกรณ์ที่จะใส่ภายในหัวเก๋งนี่ก็มีถอดๆอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ใส่ให้คุณลูกค้า ครบๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นข้างประตูนะครับ ก็อะไรสั่งมาครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ภายในหัวเก๋งก็เฟอร์นิเจอร์ครบนะครับ กระบะยาวกันอยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ ราคา สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดคันนี้เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับ ส่วนคันนี้สี่สูบนะครับฮีโน่เมการถห้างเหมือนกันนะครับกระบะยาวกันอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับ ราคา หกแสนแปดหมื่น นะครับสำหรับตัวนี้ใช้เงินดาวไม่เยอะนะครับ สนใจจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์หรือสดก็ได้นะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ เป็นรถห้างนะครับฮีโน่เมกาตัวนี้หัวไม่มีแคปนะครับกระบะยาวหกเมตรห้าสิบนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ก็สำหรับช่อง YouTube นะครับฝากให้ทุกๆท่านกดติดตามไว้นะครับ ก็เวลาผมนำเสนอคลิปวิดีโอรถบรรทุกต่างๆนะครับก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ นำเสนอคลิปทุกคลิปก็จะมีราคาแจ้งให้คุณลูกค้าทราบอย่างชัดเจนนะครับ ราคาเปิดไว้ ให้คุณลูกค้าได้เห็นก่อนออกเดินทางทุกทุกคันนะครับ ทุกคลิปนะครับของผมก็จะมีราคาแจ้งให้คุณลูกค้าได้ทราบก่อน ก่อนที่จะเดินทางมาชมรถนะครับก็จะมีลูกค้าราคาแจ้งให้ทราบเบื้องต้นไว้ก่อนเลยนะครับ ทุกๆคลิปจะมีราคาหมดนะครับสนใจก็มาดูรถกันนะครับ คันนี้ยาวหกเมตรห้าสิบนะครับกระบะ เครื่องยนต์สี่สูบหัวไม่มีแคปเป็นรถห้างครับกระบะยาวหกเมตรห้าสิบนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้เยอะอยู่นะครับใช้เงินดาวไม่เยอะนะครับ คันนี้เป็นคันที่สามนะครับเป็นฮีโน่เมกา เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี หกสูบมีหัวมีแคปนะครับ ตัวนี้กระบะยาวก็อยู่ที่เจ็ดเมตรยี่สิบนะครับเป็นรถห้างนะครับ คุณลูกค้าสนใจจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ก็ใช้เงินดาวไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นยางพันแล้วนะครับ แต่ตัวเมื่อกี้ราคา หกแสนแปดหมื่น อันนั้นเป็นยางแปดสองห้านะครับ ยาวหกเมตรห้าสิบแต่ตัวนี้ยาวเจ็ดเมตร ยี่สิบเป็นยางพันนะครับ สภาพยางก็ยังใช้งานได้อีกนานนะครับสภาพยางสวยๆอยู่นะครับ ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ ภายในหัวเก๋งก็เฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับ คัสซีใหญ่ยาวตลอดนะครับ เอฟ จี นะครับเป็นฮีโน่เมกานะครับ สภาพสวยนะครับกระบะยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ พร้อมใช้นะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ เป็นกระบะเหล็กพื้นเหล็กนะครับยาวเจ็ดเมตรยี่สิบส่วนตัวนี้ก็เป็นกระบะเหล็กพื้นเหล็กนะครับยาวหกเมตรห้าสิบนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั้งสามคันนะครับ แต่คันราคา สามแสน กว่าบาทนั้นก็รถปีต่ำหน่อยนะครับก็จะใช้เงินดาวเยอะนิดนึงนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่แค่ สามแสนหกหมื่น นะครับยาวเจ็ดเมตรเหมือนกันนะครับ เป็นยางใหญ่นะครับตัวนี้เป็นยางเก้าร้อยแล้วนะครับ ยางเก้าร้อยหรือยางพันก็ใส่ได้นะครับ แต่ตอนที่คายในรถนี่เป็นยางเก้าร้อยนะครับ นี่เลยครับทรงงามๆนะครับฮีโน่ไฮเทค เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับเบรกทิฟฟี่ power นะครับกระบะยาวเจ็ดเมตรยี่สิบ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับกระบะยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ กระบะก็สภาพยังสวยๆอยู่นะครับ ส่งงามๆกันแบบนี้เลยครับ ราคาประกาศขาย สามแสนหกหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับฮีโน่ สิงห์ไฮเทคหนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้าครับ สนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ คันต่อไปก็เป็นฮีโน่เมกาสี่สูบรถห้างครับ หัวไม่มี cab กระบะยาวหกเมตรห้าสิบเป็นกระบะเหล็กนะครับตัวนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้เยอะอยู่นะครับ ตัวนี้กระบะยาวหกเมตรห้าสิบนะครับ ยางแปดสองห้านี่เลยครับเครื่องยนต์ ก็ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้ไม่ทราบแรงม้านะครับก็ไม่ได้ประกาศนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจอยากจะทราบรายละเอียดนะครับก็ add ไลน์มาครับเดี๋ยวจะ ตามหน้าเล่มส่งให้นะครับก็จะได้ทราบนะครับว่าประมาณกี่แรงนะครับแต่ประมาณร้อยกว่าแรงนะครับ ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับ กระบะยาวหกเมตรห้าสิบนะครับฮีโน่เมการถห้างนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้ก็เป็นรถห้างครับแต่ตัวนี้ยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี หกสูบนะครับสองร้อยสิบสองแรงม้านะครับสำหรับคันนี้ ยางใหญ่นะครับเป็นยางพันแล้วนะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับนี่เลยครับเครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี นะครับ เครื่องอันนี้เป็นเครื่องของคันราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับเป็น เจ โอ แปด ซี นะครับ กระบะยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนี่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ชมวิดีโอกันอยู่นะครับฝากกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ